สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พ่อดำครับ มื้อนี้พาแม่นกมาเที่ยวครับ มาเที่ยวไส พ่อดำสิเปิดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่พาแม่นกมาขึ้นเขาครับ เป็นวิวของภูทับเบิกเนาะแม่นกเนาะ วิวแบบสวยงามแฮงพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ โอ้ย ยามมื้อแลงครับมื้อนี้ เป็นเวลาประมาณจักโมงแม่นก
นี่ลองไหว้บัดดี ใส่ลองไหว้บัดดีแน่
มากันสุคนครับ
อยากยืนแบบสูงๆ ได้ดูไหมคะ
ได้ ฉ่ำเลย เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับพี่น้องเฮา อันนี้ก็สิเป็นเต็นท์เป็นแคมป์เนาะ เนี่ยเป็นเต็นท์เป็นแคมป์ครับ นี่เป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มาเทื่อแรกครับมื้อนี้ ที่ทั้งพีแห่งคัก บรรยากาศแบบแฮง
ไปในนี้ก็สิถ่ายเอาแต่ภูเขาสมเป็นบ้า คนนั้น
ระเบ้อ สวัสดีพี่น้องก่อนครับ
สวัสดีครับ
ระเบ้อมายังมื้อนี้
มา
เห็นไหม ไหนบ้าง
ตั้งแคมป์
มันดูติดเสียตอน
มาตั้งแคมป์ แม่นกเพิ่นก็สิเซลฟี่ครับบาดนี้ นี่ ตากล้องมาเอง
เย็นแฮงเลย
เย็นแฮง เอาถ่ายถ่าย หนึ่ง สอง สาม
แชะ
น้องวุ้นอยู่ลุ่มครับ บ่ได้ขึ้นมานำ อันนี้คือบรรยากาศยามแลง สุดคุ้มแฮงครับ มื้อนี้ว่าสิอยู่จักสองคืน เพราะว่ามันขึ้นมายาก <laughs> ทางเพิ่นก็อยากสูงแน่นะครับเนาะ นี่ เฮาก็เก็บภาพสวยๆ งามๆ ครับ ไปฝากตอนพี่น้องเฮาพุ้นนะ ผู้บ่เคยมาครับ พ่อดำมาเที่ยวเพื่อครับมื้อนี้ แบบชินเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่จังหวัดหยัง
สูงแฮง
พ่อดำอยู่จังหวัด
อยู่จังหวัดหยังก็ไม่รู้
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ ภูทับเบิกครับ ตอนนี้มื้อเช้าจังมาเบิ่งหมอกนำกันอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงๆ ครับ มาฝากตอนพี่น้องเฮา เอาฝากพี่น้องครับ ติดตามผลงานได้เด้อครับเด้อ มื้ออื่นเช้าว่าหมอกสิหลายส่ำใดนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อดำสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้สิเป็นทางลุ่มครับนี่
ลุ่มงามแฮง
แม่น โอ้ ไฟกำลังหุง ครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับเนาะ มื้ออื่นจังมาเบิ่งหมอกนำกันครับ มื้ออื่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
แต่ว่ารอบแรกนี่บ่ทันมีหมอกครับ เอาฝากติดตามครับ โอ้โห อยู่สูงแฮงเลยพ่อดำมื้อนี้ นี่ ตากล้องมาเองครับ
ข้างกระต่ายสั่น
หนาวเนาะ เย็น
โอ้
เย็นแฮง เก็บภาพสวยๆ งามๆ ครับ ฝากตอนพี่น้องเฮาครับ เอ้า มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ครับ